แมทโพสต์ชี้เป้าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยแท้จริงคือคนนี้ ต้องบอกเลยว่าชื่อของนางเอกสาวสวยแมท ภีรนีย์เท่ากับทัวร์ลงตลอด ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นดราม่า มีคนแขวะคนแซะต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเจอมรสุมข่าวมือที่ 3 ขณะเดียวกันก็มีคนออกมาปกป้องเธอ และให้กำลังใจเธออย่างมากมายเช่นกัน ล่าสุดแมท ภีรนีย์ขอเกาะแสเพลงฮิตทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย พร้อมโพสต์ภาพอวดลุคสวยสดใสสาดออร่าท้าแสงแดด พร้อมแคปชั่นระบุว่าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยตัวจริงอยู่นี่ค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆ